สวัสดีครับ FC ทุกคนในคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีแห่ยักษ์คุ จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สามถึงห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ณ บริเวณเทศบาลตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมภายในงาน คุณจะได้พบกับขบวนแห่ยักษ์คุ การประกวดธิดายักษ์คุ การประกวดธิดาชานุมาน การแสดงแสงสีเสียง ตำนานยักษ์คุ พบกับน้องแอ้มชลธิชาร่วมแสดงด้วย พาแรง อาหารพื้นบ้าน ปลาแม่น้ำโขง การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงของศิลปินพื้นบ้าน โดยแม่อังคนาง คุณชัย นิทรรศการยักษ์คุ สาธารณศิลป์ การแสดงศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ตลาดโบราณ สินค้าโอท็อป ปั่นจักรยานชมเมือง เล่าเรื่องยักษ์คุ ชานุมาน การแข่งขันตกปลา นานาชาติ กลางแม่น้ำโขง คอนเสิร์ต วงมีซอ การประกวดส้มตำลีลา การประกวดยักษ์คุแดน สองพันยี่สิบสาม ยักษ์คุแลนด์ เครื่องเล่นสวนสนุก ร้านค้าเอกชน มากมายเลยนะครับ ภายในงาน และนี่แหละครับคืองานยักษ์คุที่คุณผู้ชมจะได้ชม ที่อำเภอชานุมานที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ FC ตัวจริงของน้องแอ้มห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ